งามงดงามศีลาจาระวัดสงฆ์ผู้เคร่งครัดปฏิบัติเพื่อสันติธรรมโปรดสาธุชนให้พ้นบ่วงกรรมนิวรณ์ครอบงำกำจัดให้หมดสิ้นไป กราบไหว้พระเจ้าตนหลวงศรีคงคา ทรงขันติธรรมนำแกร่งแห่งความเลื่อมใส เพียรและสังโยชน์โปรดสัตว์เวไนยทุกนมหัวใจ จากระทะภิกขเว เชิญเถิดท่านทั้งหลายผู้ใฝ่ในทางธรรม มาปฏิบัติธรรมให้พ้นความมืดมน มากับเจ้าคุณบุญเทียมผู้เปี่ยมล้นด้วยปัญญา วัดป่าภาวนาภิรมย์โมกยังจำภาพให้งาม อุปสรรคมากมาย ไม่เคยทำให้ท้อมุ่งลดละกิเลสต้องเสียสละเพื่อความดี เดินด้วยศีล ด้วยธรรม ด้วยใจที่ใฝ่ดี ขอให้มีความศรัทธาที่มั่นคงตรงต่อพระธรรม ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่แน่นอน สุดท้ายเราทุกคนต้องตายจากกันไป ร่ำรวยแค่ไหน หมดลมหายใจ จากกันไปใครเราเอาไปได้ไม่ใช่ของเรา
รอดหรือเปล่า รอดครับรอด ไม่เนาะ คนไทยหรือคน
คนเราต้องมีธรรมนำจิตใจให้มั่น
ลาวนี่ คนสองคนลาวบ่ ไม่ใช่
ไม่หลงโลภไม่หลงฝันไม่หลง ในหลากยง สติปัญญาเมตตา คือเสบียงเดินทาง วันนี้ยังมีลมหายใจอย่าปล่อยผ่านไปเปล่า มาร่วมสร้างบุญกุศลเอาไว้เป็นแสงนำ เดินไปกับพระราชรัตนมุนี ผู้มีธรรมแน่วแน่ตรงต่อพระนิพพาน ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่แน่นอน สุดท้ายเราทุกคนต้องตายจากกันไป ร่ำรวยแค่ไหน หมดลมหายใจ จากกันไปไม่ใครเล่าเอาไปได้ไม่ใช่ของเรา ฉันมาร่วมปฏิบัติ ด้วยศรัทธาที่มั่นใจ เดินต่อไปด้วยธรรมแท้ ยังไม่หวั่นไหว วันนี้เรายังเลือกได้ ในหนทางชีวิต ขอเดินไปกับธรรม นำใจสู่ความพ้นทุกข์เอ่ย ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่แน่นอน สุดท้ายเราทุกคนต้องตายจากกันไป ร่ำรวยแค่ไหน หมดลมหายใจ จากกันไปไม่ใครเล่าเอาไปได้ไม่ใช่ของเรา ฉันมาร่วมปฏิบัติ ด้วยศรัทธาที่มั่นใจ เดินต่อไปด้วยธรรมแท้ ยังไม่หวั่นไหว วันนี้เรายังเลือกได้ ในหนทางชีวิต ขอเดินไปกับธรรม นำใจสู่ความพ้นทุกข์เอ่ย
อะไรอย่างนี้อันนี้สองขวด ครับ ไปแก้แล้วเลย
องค์พระธาตุดอยสุเทพจุดเริ่มต้น เริ่มจากบน ยอดดอยที่สดใส เดินลงเขา เข้าสู่เมืองเมืองเชียงใหม่ เริ่มต้นได้เท้าก็แตกน้ำไหลยาว ท่านเจ้าคุณเท้าท่านด
ท่านใดที่ว่า ไม่ไหวนะครับลองีที่รถคันแดงได้เลยนะคีรับ
ไม่ม แต่ จะวันแรกวันไหนไหนไม่มีช้า ท่านก้าวไกล
อ่าพักเบรกนะครับพักบ่ายอีกประมาณห้าโลถึงจุดพักนะครับตอนนี้อยู่เชียงรายนะ
ไปด้วยธรรมตาม ปวดร้าว
เชียงรายอ่าส่วนตำอำเภออะไรนี้ยังยังไม่ทราบนะครับยังยังไม่ได้แจ้ง อันนี้ออกหลังสุดนะครับ หลังขบวนนะครับผมเพราะว่า ต้อง ให้พระอาจารย์ออกก่อนครับ เราค่อยเดินตามหลังนะครับช้าหน่อยนะครับแต่ก็ไปถึงนะครับ อ่าที่นี่เขากำลังทำถนนใหม่นะครับ อ่าเชียงรายครับเชียงราย อีกประมาณร้อยกว่าโลนะครับ ก็จะถึงจุดเส้นชัยนะครับอีกประมาณ อ่า เดิน จะจบโครงการวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ญาติโยม ประมาณร้อยกว่าโลนะครับ อ่าจะเข้าพะเยานะครับตอนนี้เดินอ้อมมานะครับอ้อมมาทางเชียงรายนะครับ โอ้นั่นขบวนไปถึงโน่นแล้วนะครับ ลืมโทรศัพท์เปล่า ใช่นะครับ ประมาณร้อยกว่ารูปนะครับร้อยยี่สิบร้อยสามสิบ นับเพิ่มไปเรื่อยนะครับ อ่าจะสั่นๆหน่อยนะครับ ญาติโยม แดดแรงครับแต่ก็ ลมก็แรงเหมือนกันครับ จะเดินถนนลูกรังแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ฝั่งโน้นนี่รถจะวิ่งนะครับ ตรงนี้กำลังทำถนนใหม่
ก็เลยเดินขึ้นไปดู เอ้าเกสรลง ก็เลย เอาขอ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 ตามไปด้วยนะ ตามมาสิคะ ก็เลยขึ้นไปดูเฉย
เอาแล้วมาแล้วแล้วมาจากไหนที่ได้ยินอ่ะ มาจากเชียงใหม่ เดินมา มามาจากไหน ปั่นจักรยาน
ปีนี้เป็นปีที่สองของท่านเจ้าคุณนะครับ ที่เดินนะครับ
เออทำไมชีวิตต้องไปเรื่อยอย่างนั้นอ่ะ พ่อต้องการอย่างนี้
เป็นปีที่สองการเดินนะครับ ปีแรก
เราเราทำไมเราไม่
เป็นการซ้อมนะปีนี้ก็โอเคนะครับ
อยู่ไม่ได้
ถือว่า
เคยบวชนะ
เยอะเหมือนกันนะครับ
ทำไมที่ไม่ไม่ไม่บวชอ่ะไป
ครูบาอาจารย์
อะไร ผมขอบคุณ ก็ก็เราอยู่อยู่อย่างนี้ เรารู้องค์การพระหลวงเราอยากให้ไม่เคยไม่อยากบวช เอาจริงๆไหม
ไม่ได้จะจะบวชไม่ได้
ไม่ถ้าจะบวชเดี๋ยว ไป ครูบาอาจารย์บวชเยอะ ถ้าจะบวชอ่ะ
ไปอย่างนี้ก็ไม่มีประโยชน์ เราบวช
มันก็มีประโยชน์
ไม่
ถ้าถามว่ามีประโยชน์ไหม
ไม่ใช่ว่าบวชผมไปคนเดียว
ได้มันไม่ไม่ใช่ใช่ที่ถามที่ผมถามว่า ทำไมต้องไปเรื่อยชีวิตมัน มันแบบไม่มีเป้าหมายอะไรเลยเราไปอย่างนั้น ไม่ใช่เรามีจักรยานคันเดียวเรามีเป้าเป้าหมายเพื่อเราเราปั่นจักรยานนั้นมาเพื่อเพื่อจะกลับบ้านเหรอ ไม่ไม่ที่ที่ปั่นจักรยานนั้นมาปั่นจักรยานมาจากจังหวัดเพื่อเพื่อจะไปไหนไป มาเที่ยวในคณะนี้ อ๋อมาเที่ยวยังไง
แสงธรรมนำทาง เดินสายกลางภพชาติสิ้นไปภาคเพียรพ้นภัย ใจทุดนง
โยมถวายน้ำนะครับ
มั่นคงเฝ้า
อ่า
รอ สร้างสันติภาพสันติวิธีพุทธบ่งบ่งชี้ สันติสุขดับทุกข์สันโดนปราบโจรประเทศ รักษาบุญคุณทำนั้นถึงความเพียร
นะครับ ครูบาอาจารย์นะครับอย่าถูกนะครับขอความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยนะครับ
เออ หลังทางจิ้งหรีดเหรอ
แรกมันบ่ค่อยปาก หลังมาเลยแล้วขั้นหน่อยเนี่ย
อาจารย์พระครูนะครับ ได้เก็บแต่ภาพแล้วอาจารย์
มันเดินมาอย่างนี้มันไปเสียเกียร์นี่มันได้ หัวชีวิต ที่เหลือ
อืม ตอนนี้เดินแล้วเข้าใจ ไม่อยากเดิน
ที่เกียร์ เกียร์มันตัวละ
อีกประมาณห้ากิโลญาติโยมถึงจุดพัก ปักกลดค้างค้างคืนนะฮะ เอ่อ เส้นทางก็จะเป็นแบบนี้นะครับว่าเชียงรายเขาทำถนนใหม่ตอนนี้อยู่อำเภออะไรยังไม่ทราบนะครับ เราจะแจ้งทีนะครับเราจะแจ้งอีกที
ส่วนเลยเนาะแก้ของมาขายเนาะ
ถนนก็จะเป็นแบบนี้นะครับตลอดเส้นทางทั้งวันนะครับวันนี้ อีกฝั่งโน้นจะเป็นรถนะ
เลยที่ลงมันมาโซ่
สวนทางนะครับเลนเดียว
โอ้ดีเลย
สองอ่าเลนเดียวนะครับ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ทำนะครับกำลัง อ่าตีเส้นตีอะไรนะครับ ตลอดเส้นทาง
เป็นระยะถวายเฮีย แรงนะ
ญาติโยมก็ ถวายน้ำตลอดเส้นทางเลยนะครับ รถเยอะติดถนนครับเสียงอาจจะดังหน่อย อ่ะมาอีกแล้วนะครับถวายน้ำ
มาลงมาลงมันก็ต้น
อ่า ทางเหนือนี่ศรัทธาดีเหมือนกันนะครับศรัทธาดีมากเลยครับ
นะ
อ่า
จะขอที่ไหนมานะ
นะ
ครับ
นี่จะเป็นครั้งที่สองของท่านเจ้าคุณครับที่ท่านจัด จาริกธุดงค์นะครับ ครั้งแรกไม่ทราบจำนวนนะครับแต่ครั้งนี้ครั้งที่สองปีที่สองนะประมาณร้อย ร้อยยี่สิบกว่ารูปนะครับ เส้นทางก็ไม่ใช่เส้นเดิมนะครับ เดินจาริกริกขมูลนะ รุกขมูลนะครับไปเรื่อยๆนะครับไปจุด สถานที่สำคัญนะครับ ไปกราบสักการะแล้วก็ทำบุญตลอดเส้นทางนะครับ เชียงใหม่ไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีเชียงใหม่ ไม่ค่อยมี หมู่คณะที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับก็ได้ชมและอนุโมทนานะครับ ก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับญาติโยม คลิปก็เยอะนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ลงนะครับ อัดไว้เยอะนะครับแต่ยังไม่ลงต้องไปไล่ลงอีกทีนะครับถ้าเกิด ว่างๆนะจบโครงการนู่นนะครับค่อยจะไล่ลงอีกทีนึง อาจจะมีไลฟ์สดบ้างนะครับอันนี้ไลฟ์สดนี่คือ จะได้ไม่ไม่ไม่ต้องมาลงนะครับอาจจะมีบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ โพสต์ก็ยังไม่ได้โพสต์นะครับ ก็จะพยายามให้ญาติโยมได้ติดตาม ได้มีส่วนร่วมนะในกิจกรรม ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่จาริกธุดงค์อยากให้ได้มีส่วนร่วมในบุญนะครับ ถึงแม้เราไม่ได้มานะฮะก็ได้ดูได้เห็น เป็นบุญนะครับเป็นบุญ ทางช่องก็จะได้ทำ playlist นะครับ playlist ตั้งแต่ธุดงค์วันแรกนะครับ เป็นกิจกรรมเป็น playlist ไว้ให้ดูย้อนหลังได้ตลอดนะครับ เป็นการเผยแพร่นะครับ ในการปฏิบัติประพฤติปฏิบัติ ในการปฏิบัตินะของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ อาจจะไม่สมบูรณ์ เรียบร้อยนะครับคือธุดงค์นะครับจะไม่สบายนะครับ แต่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ต้องต้องมาก่อนนะครับ เพราะท่านเป็นคนพาเดินนะครับท่านต้องต้องอุปถัมภ์ดูแล สุขภาพร่างกายธาตุขันธ์นะฮะ ก็พ่อแม่ครูบาอาจารย์เนี่ย
ยาบ้าตองแปดนั้น
อ่า เรามาเดินนะเราก็ต้องดูนะถ้าท่านเป็นอะไรมานี่ต้อง สะดุดนะครับ
เอาไหมอยู่ในเขา เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกัน ตอนตอนเย็นกัน
เสียง ก็ขอโมทนากับญาติโยมที่ติดตามและชมรับฟังขอให้ได้มีส่วนร่วมในบุญ ทุกบุญนะครับ โดยทั่วกันทุกท่าน ด้วยเทอญสาธุ ขอจบการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้ก็ขออนุโมทนา